ไม่ได้ผักบุ้งฝรั่ง เดี๋ยวขากลับพวกเราหาเดินเก็บผักเสี้ยน ไปแทนดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นจะพาทุกคนไปหาเก็บผักบุ้งฝรั่งค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเก็บผักบุ้งฝรั่งเดี๋ยวป้าอ้นขอแวะดูผักกูดแป๊บหนึ่งนะคะ ผักกูดฝรั่งที่ว่านี้คือผักกูดฝรั่งข้างรั้วนะ ข้างรั้วบ้านคนอื่น โหดูค่ะ เขาโตขึ้นมากแล้วค่ะ คือเจ้าของบ้านเขาอยู่ค่ะ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆป้าอ้นยังไม่ได้เข้าป่าไปดูผักกูดเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอช่วยลุ้นกับป้าอ้นอีกทีนะคะ ว่าปีนี้ป้าอ้นจะไปทันได้เก็บผักกูดยอดอ่อนๆหรือเปล่าค่ะ แต่ที่แน่ๆป้าอ้นก็มาเกือบไม่ทันผักบุ้งฝรั่งยอดอ่อนๆนะคะ แต่ก็ยังมีหลงเหลือให้เก็บค่ะ นี่ค่ะ มันกรีดไอ้นี่เอาออกก่อน โอ้อันนี้มีทาก นี่ค่ะหน่ออ่อนๆ ผักป่าเห็นไหมคะ ไม่มีเวลามาอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เขาก็แก่เกินกินแล้วนะคะ โชคดีค่ะ กอนี้ยังเหลืออ่อนๆนะคะ แต่ว่าย้อนแสงค่ะ ป้าอ้นไปถ่ายฝั่งนู้นไม่ได้ เพราะดูค่ะ ชันค่ะ สองต้นนั้นข้างใน เอื้อมไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวตกคลอง ส่วนตัวป้าอ้นอยากได้ใบที่เขา ยอดที่ใบเขายังไม่ อะไรนะ ไม่บาน ไม่ใหญ่ค่ะ ที่เขายังตูมๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเรามาช้าเราก็เลือกไม่ได้นะ นี่ อันนี้หักได้ไหม ได้ค่ะ อันเล็กก็เอาค่ะ อันโผล่แบบนี้ก็ได้อยู่นะ อันนี้ถึงยาก อ่ะ หัก กอเมื่อกี้เราเอื้อมหัก ฝั่งนี้เอ้ย หักค่ะ อ้าวนักเรียนเลิกเรียน เปิดเพลงเสียงดัง เสียงจะมาอะไรนะ รบกวนป้าอ้นหรือเปล่า กลัวลิขสิทธิ์เขาค่ะ วันนี้ปล้องใหญ่น่าจะแก่แล้ว โอ้อันนี้น้ำเต็มเลย ทำไมเขาบวมน้ำจังเลยอะค่ะเป็นเพราะอะไรเพราะฝนตกน้ำท่วมหรือเปล่า เสียดายมาก ปีนี้คงรอบนี้รอบเดียวนะคะผักบุ้งฝรั่ง ปีนี้ผักบุ้งฝรั่งฝั่งป้าอ้นนะคะไม่สวยนะคะดูค่ะ เขาจะออก บวมน้ำนะมีน้ำนะแล้วเหี่ยวเหี่ยว เสียดายมากค่ะที่ป้าอ้นมาช้าไปค่ะ ได้ยอดเล็กๆนะคะทุกคน อันนี้ใบเขาใหญ่นะ ระวังตกน้ำด้วยนะคะป้าอ้น เขาไอ้นี่อีกแล้วค่ะบอกไม่ถูก วาสนาป้าอ้นได้เก็บผักบุ้งฝรั่ง ต้นเล็กๆนะคะต้นใหญ่เก็บไป ไม่กินก็เสียดายค่ะยังไงวันนี้ป้าอ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มาเก็บผักบุ้งฝรั่งเสียเที่ยวค่ะ ไม่ได้ผักบุ้งฝรั่งเดี๋ยวขากลับพวกเราหาเดินเก็บผักเสี้ยน ไปแทนดีกว่านะคะ <laughs> คิดคำพูดไม่ออกอีกแล้ว ตรงนี้ดอกบานแล้วนะคะ แต่ทางผ่านที่ป้าอ้นเดินมา เมื่อสักครู่ดอกเขายังไม่บานนะคะเดี๋ยวเดินกลับบ้านเดี๋ยวเราแวะเก็บกันค่ะ เก็บตรงนี้ไปก่อนอันมีดอกก็กินได้นะคะ ได้เอาไปคั้นส้มพอดี ก็เสียดายที่ปีนี้ แฟนๆที่รอคอยป้าอ้นเก็บผักบุ้งฝรั่ง ป้าอ้นทำให้ผิดหวังค่ะก็ดูช่องอื่นไปก่อนแล้วกันนะคะ โอ้ อันนี้ได้ทั้งรากเลย เดี๋ยวรอลุ้นผักกูดกับป้าอ้นอีกทีนะคะว่าป้าอ้นยังจะไปทันผักกูดหรือเปล่าค่ะปีนี้ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเดินหาเก็บผักเสี้ยนกันต่อค่ะ โอ้อันนี้เหนียว ต้องหักให้โดนข้อตรงไหนเนาะบางต้นคือเหนียว ที่ป้าอ้นไม่ค่อยพูดเนี่ยคืออยากให้ได้ยินเสียงดังป๊อกๆอะค่ะ โอ้ย อวบได้ใจดีจังเลย โอ้ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมาแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ